สวัสดีค่ะทุกคนเราไม่ได้ลงคลิปวิดีโอกันนานมากเลยนะ คนเราขออนุญาตพากย์เสียงนะคะเพราะว่าเรา เขินเสียงอะแต่ว่า เดี๋ยวเราพูดวิดีโอหน้านะทุกคนเสียงจริงเลยเราสัญญาถ้าคลิปหน้าเราไม่พูดอะทุกคนให้เราทำตามคำสั่งหนึ่งอย่างก็ได้นะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นแบบประสบการณ์พักผ่อนกันค่ะ ถ้าใครอยากเล่นเราบอกชื่อแบบเวลานะ ไปเล่นกันเลย จะเล่นกับเพื่อนดีไหมนะ อ่ะมันไม่หายอ่ะ คือเราเล่นกับน้องเบคอนสุดน่ารักดีกว่า เพราะว่าเราอยากเล่นกับเพื่อนอ่ะเรา กลัวมันเป็นแบบผีโอ๊ยเบคอน เบคอน อย่าทิ้งฉันได้ไหม เบคอนสุดน่ารักของฉัน อย่าเพิ่งทิ้ง เบบี น้อยๆอย่างเราได้ไหมอ่ะ เราไม่อยากเล่นคนเดียวอ่ะเราอยากเล่น กับเบคอนสุดน่ารัก เบคอนเอ้าเบคอนออกจากแม่ น่าเราเสียดายจังเลยนะ อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไร เราเล่นกับคนอื่นได้เนาะ เพราะว่า เราก็เล่นแบบเอ้ย ขอเข้าด้วยอ้าเข้าไม่ทันอ่ะ น่าเสียดายที่เข้าไม่ทัน อุ๊ยกลุ่ม3คนน่าเล่นจัง อยาก เล่นด้วย อยากเล่นด้วยอ่ะ เดี๋ยว ต้องดูก่อน ว่าเขาจะยอมเล่นด้วยไหม แล้วก็มีเพื่อนเข้าไปหรือยัง คือเราอ่ะอยากเล่นกับเพื่อนนะคือเราแอบรู้สึกแบบว่าเสียวหน่อยๆ เพราะว่าเราไม่เคยเล่นเลย ไม่งั้นเราจะกรี๊ดลั่นห้องแบบว้าวแน่เลยอ่ะ ถ้าใครรำคาญเสียงกรี๊ดเราก็ ไม่ต้องดูคลิปนี้นะ เพราะว่าเราคิดว่าคลิปนี้เราอาจจะกรี๊ดก็ได้นะ ไปเข้ากันเลย มีเซิร์ฟที่มีเพื่อนแล้วอย่าออกละขอร้องคนหนึ่งอย่าออกอย่าออกอย่าออกสาธุ7 6 5 4 3 2 1 0เราก็จะได้ไปเล่นกันแล้ว รอโหลดเลย เราปิดเสียงนะเดี๋ยวมีลิขสิทธิ์ติด เพื่อน หลับแอปแป๊บนึงนะ คุณทำได้ เข้าไปข้างในกันเถอะฉันจะพาคุณไปดูรอบๆบ้าน เจ๊กเดินไปแล้ว เราเดินตามเจ๊กกัน นี่คานเป็นเต่าหรือเปล่าเนี่ย นี่เจ๊กหรือเต่า เจ๊กร่างเต่าหรือเปล่า นี่คือห้องนั่งเล่น ตื่นเต้นจัง มาบ้านเพื่อนครั้งแรก แต่เราไม่เคยมาเลย ว้าวมันดูสะดวกสบายมาก อาจจะมีเสียงรบกวนนะ เจ๊กเดินช้า และนี่คือห้องครัว ฉันหวังว่าจะมีห้องครัวแบบนั้น เพื่อนเดี๋ยวเราซื้อห้องครัวให้นะ ถ้าเราถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเมื่อไหร่อ่ะ หรือไม่ก็ถ้ามันช้าไปก็รอให้แม่เธอถูก หรือไม่ก็รอเธอถูก ถ้า ใคร อ่านชื่อแบบเมื่อกี้ไม่ทันก็ไปดูในช่องของพี่แป้งซีบิงได้เลย เพราะว่าเราเล่นตามพี่แป้งซีบิง หวังว่าจะมีรถซุปเปอร์ที่นี่ ปกติเราจะมีที่นี่แต่ตอนนี้กำลังซ่อมแซมอยู่ ทำไมไปใช้รถมือสองแบบนี้ล่ะ ทำไมไม่ซื้อรถไปเลย แล้วก็ทุบรถทิ้ง ยังไงก็ตามมาต่อกันเถอะ รอนายข้างหน้านะ เกมน่ากลัว ไม่ต้องกลัวหรอกเพื่อน ถ้าได้เห็นคลิปนี้ ไม่ต้องกลัว นี่เดินหรืออะไรกันแน่เนี่ย เรารอนายตรงนี้นะ นายเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย เราอดใจรอนายไม่ไหวแล้ว นี่คือห้องนอน แต่เราไม่ควรแตะต้องอะไรที่นี่ นี่เราจะพาเรามาทำไมอ่ะ มาต่อกันเถอะ อยากนอนห้องนี้ ห้องนี้มันหรู อย่าบอกนะว่านายจะพาเราไปนอนห้องน้ำใช่ไหมใช่ไหมฉันไม่อยากนอนห้องน้ำมันเหม็น เหม็นแบบเหม็นหึงเลยอ่ะ เราไม่ชอบ มีแต่ห้องนี้สินะอย่าบอกนะว่าห้องนี้เป็นห้องน้ำ ให้โล่งหน่อยเป็นห้องนอนนึกว่าห้องน้ำ แต่ดูสิห้องนอนไม่นอนเหมือนของนายเลยเจ๊ ว้าวมันใหญ่มาก โหไม่ใหญ่หรอก แต่ก็อ่านตามบทไปอย่างนี้แหละเนาะ คุณสามารถช่วยฉันหาของเล่นทั้งหมดได้ไหม ได้สิแต่ว่าของเล่นที่หาเจอแล้วอะคือนายต้องแบ่งให้ฉันเล่นต่อนะ เพราะว่าฉันอยากเล่น ของเล่นนายมันน่าเล่นนะเพราะว่าของมันคือของเล่นคนรวย อย่างแรกเลยเก็บตุ๊กตา อย่า แล้วก็เดี๋ยวไปต้องไป เก็บของเล่นก่อน เฮ้ยเจ๊กนายไปอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนายไปอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอ่ะ นายล่ะก็ โอ๊ย จริงด้วย เราไม่เคยเล่น เราเลยแบบว่า เก็บไม่ เป็น น่ะ เราไม่เคยเล่นแบบนี้เลยเราพูดจริงๆ เราไม่เคยเล่น ถ้าตรงไหนเงียบอ่ะ คือเราจะพยายามไม่ให้เงียบนะ เยี่ยมเลยตอนนี้เรากลับไปใส่ของเล่นชั้นบนกันเถอะ ก็นี่แหละชั้นบน เมื่อกี้อาจจะขึ้นแบบว่าให้ชาร์จแบตนะพอดีว่า เรากำลังชาร์จแบตอยู่ แต่ก็ขออภัย ที่มันขึ้นภาพไปแบบนี้นะเราขอโทษมากๆนะ มาดูกันว่า เจ๊กจะทำอะไรต่อเฮ้ยเจ๊กนายใส่หมวกผิดด้านหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าเป็น หมวกแบบนั้นอยู่แล้ว ฉันมีไอเดียใหม่เราลองหาเล่นอะไรที่น่าสนใจดีกว่า อันนี้คืออะไรอะ ทีวีชั้นล่างเฮ้ยเจ๊กนายใช้พลังหายตัวเหรอเนี่ย พลังหายตัวสอนเราใช้พลังหายตัวนินจาบ้างสิ ลุงอะไรอ่ะหน้าตาน่ากลัวน่ากลัวมากๆแบบน่ากลัว ข่าวด่วนพบลุงที่อันตรายในพื้นที่ เขารายงานลักพาตัวเด็กแล้วไม่มีใครเห็นพวกเขาอีกเลยเฮ้ยน่ากลัวไปไหมอ่ะ อย่าลืมอยู่ข้างในบ้านและระวังตัวด้วย ขอให้ทุกคนปลอดภัย อุ๊ย เจ๊กน่ากลัวเนาะน่ากลัวนะเพื่อนเนาะ คนนั้นดูคุ้นๆนะ เหรอเจ๊ก อะไรก็ช่างแต่มันอาจจะไม่มีอะไรที่ต้องกังวล จะไม่กังวลได้ยังไงล่ะข่าวออกขนาดนี้เด็กหายแล้วเราก็ยังเด็กอยู่ด้วยเจ๊ปิดผ้าม่านล็อกประตูอย่าออกนอกบ้านอย่า ตอนนี้เราต้องป้องกันตัวตั้งต้องหมอน <sighs> ตั้งต้องหมอนในห้องนอนค่อยโล่งหน่อย ถ้าเราเล่นแบบว่าโยนหมอนกันเลยแบบเนี้ยมันจะดีมากเลยนะ เพราะว่าเล่นกับเพื่อนอะสนุกยิ่งเล่นหลายๆคนสนุกเลยเพราะว่าเราเล่นด้วยกัน3คน นิดเดียว เราดูคลิปไม่ครบแล้วคือเราเห็นแบบมันน่าเล่นอะ เราก็เลย แบบว่า เล่น แล้วก็หาวิธีเล่นเอง สร้างต้องหมอนอย่าบอกนะว่าเราต้องทำเป็นบ้านหมอนอะ เฮ้ย ถ้าแบบว่ามีคนอันตรายเข้ามาก็เข้าไปหลบในนี้แบบนี้ได้ แบบว่าเข้าไปหลบอะ คือมันจะเป็น safe zone นะ พอเข้าไปแบบเนี้ย มันจะเป็น safe zone ที่ดีมาก ไปกันเถอะเพื่อน ไปหาเจ๊กันว้าย ปิดไฟทางบ้านทำไมอะน่ากลัว ไม่พลังงานออกไป อย่าบอกนะว่าต้องเป็นฝีมือลุงนั่นแน่เลยอ่ะ มันสามารถออกไปข้างนอกได้ไหมไม่เพื่อนอย่าเพื่อนอย่าอย่าอย่า อย่าเพื่อน เพื่อน เพื่อนมาแทนหน่อย ฉันจะทำให้ ฉันทำเองเพื่อนเพื่อนไม่ต้องกลัว เพื่อนไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมากเพื่อนรัก ลง อย่าขังฉันไว้ในบ้านคนเดียว นอกบ้านนอกบ้านอย่า ล็อกประตูไว้เพื่อน นั่นแหละดีมาก ฉันมีไอเดียเยี่ยมมาเล่นซ่อนแอบกันเถอะโหเล่นซ่อนแอบทำไมอ่ะข้างนอกมันน่ากลัวมากเลยนะเมื่อกี้เราเจอลุงแปลกหน้าด้วยเฮ้ยฉันจะซ่อนคุณต้องหาฉัน มาทำสีเรากันเถอะไม่ ฉันจะไม่เล่นกับนายแต่ถ้าเพื่อนเล่นฉันก็จะยอมเล่นด้วย คุณพร้อมหรือยังงั้นหลับตาลงเดี๋ยวหลับตาก่อนนะ ทุกคนอย่ามอง เล่นก็ได้ เจ๊อย่าแอบนอกบ้านนะอย่าแอบนอกบ้าน แอบได้แค่ในบ้านนะอุ้ยเจ๊ค่อยรอดหน่อย โล่งอกที โชคดีที่ไม่ออกนอกบ้าน แต่เจ๊กนายลืมล็อก อ๋อเพื่อนล็อกประตูแล้วแต่ว่าทำไมไม่ปิดผ้าม่านล่ะ ฉันอยากให้เธอปิดผ้าม่านมากนะเจ๊กเพราะว่า ฉันกลัวแบบว่า นายอ่ะจะ โดนลุงคนนั้นลักพาตัว มันน่ากลัว ขนลุกเลยอ่ะ เฮ้ยมันที่อยู่แล้วเหรอเพื่อนอยู่ไหนเจ๊อยู่ไหน สูงสุดฉันหาแค่ตรงระเบียงนะเพื่อน เฮ้ยเจ๊ อันตรายไปไหมอ่ะอยู่แค่หน้าบ้านเองไม่ใช่สินอกบ้าน มันน่ากลัวมากอย่าต้องนอกบ้านน่ะ ฉันจะยอมหาก็ได้นะแต่ว่าฉันขออยู่ริม เจ๊ไปอยู่อะไรตรงนี้อ่ะน่ากลัวนะ ตรงแถวๆนี้หลังบ้านอะตรงเนี้ยฉันนะเจอลุงคนนั้นด้วยแหละ ที่ออกข่าวอ่ะ คือ มันน่าจะเริ่มเข้าสู่โหมดมืดแล้วแหละ เอ๊ะมืด ไม่ใช่มืดสิเราพูดผิด เจ๊ เนี่ยแอบอะไรตรงนี้ตอนแรกก็เรานึกว่าลุง เจ๊เราขอเข้าบ้านก่อนนะเรากลัว ว้าวเกมนี้เป็นเกมที่ดีเอ้าทำมันหาย ฉันคิดว่าพอแล้วแหละมาทำอย่างอื่นกันเถอะ เพื่อนเสื้อม่วงหายไปไหนอะ เขาออกจากแมปหรือยังอ๋อเขาออกแล้ว โทร ใครโทรมา เรารับสายให้ไหมเจ๊ นี่มัน5 ทุ่มแล้วนะ สวัสดีนี่คือใคร ฉันกำลังจะมาเยี่ยม ลุงนั่นคือคุณ ฉันจะไปถึงที่นั่นในไม่ช้า โอ้ไม่ฉันคิดว่าลุงกำลังกลับบ้าน เพื่อนคุณน่าจะต้องหลบอยู่ข้างบน ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าลุงนายอ่ะใช่ลุงคนนั้นหรือเปล่าอ่ะลุงที่ออกข่าวฉันขอแอบตรงนี้นะ เพราะฉันจะดูลุงใกล้ๆ ฉันกลัวลุงอ่ะ ขนลุก เพื่อนรักเรา แอบหรือยัง นี่เพื่อนแอบหรือยังหรอ แอบแล้วใช่ไหม ถ้าเธอไม่แอบฉันช่วยอะไรเธอไม่ได้นะเพราะว่าฉันเตือนแล้วนะว่าให้เธอแอบเฮ้ยมันหมดเวลาแล้วลุงมาเฮ้ยขาลุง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  อุ้ยขาลุง ลุงคุณมาทำอะไรที่นี่ เฮ้เจ๊ คุณอยู่คนเดียวเหรอพ่อแม่คุณไม่อยู่เหรอ คุณพาเพื่อนมาเหรอฉันได้ยินเสียงอื่นๆ ไม่ฉันอยู่คนเดียว เอาล่ะมากับฉัน เฮ้ยเขาจะพาเจ๊ไปไหนเอ๊ะทำไม มันเริ่มน่ากลัวแล้วอะ แค่มากับฉันเจ๊ก อย่า เจ๊แกเป็นอะไรเลยฉันรู้ว่ามันคือลุงคนนั้นฉันรู้ แต่ฉันไม่ต้องการ คุณไม่มีทางเลือกเฮ้ยเจ๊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  เป็นไรไหม เจ๊ ช่วยฉัน ผมว่าเพื่อนคนนั้นจะไม่ออกจากแมปนะ เย้เขาไม่ออกจากแมป เราต้องหาเจ๊เราช่วยหา ฉันจะเลือก เฮ้ยอะไรอะคุณใช่ไหมไม่ใช่สิ ตัวที่มันขึ้นตกใจอะเพื่อนรักตามมาตามมา Come with me ตามมาตามมาน่ากลัวนะ เฮ้ยประตูอะไรอะ ปีนขึ้นได้ไหมเนี่ยฉันกลัวนะเพื่อนนะ ฉันขอขึ้นก่อนเฮ้ยทำไมมันขึ้นไม่ได้ ห้องมันมืดอะ มีกล้วยวิเศษด้วย เฮ้ยนี่มันถังขยะนี่ ตรงนี้กลิ่นมันเหม็นๆเหมือน กลิ่น ขอไม่พูดดีกว่า มันเป็น สาสลา กลิ่นสาสลา งั้นขอพูดเลยละกันกลิ่นศพอะ ลองมาดูที่ห้องอื่นกันเถอะ ได้ฉันกลัว เฮ้ยห้องนี้เป็นห้องโถงค่อยโล่งหน่อย แต่มืดๆแบบนี้น่ากลัวนะ แนะนำให้เปิดไฟสักหนึ่งดวงใหญ่ๆเฮ้ยไฟกล้วย จากห้องเมื่อกี้อะ เฮ้ยเก้าอี้ เธอมานี่เก้าอี้อย่าบอกนะว่าเก้าอี้ตรงนี้ มันคือ มันเริ่มน่ากลัวแล้วอะ ฉันกลัว เพื่อนฉันกลัว ฉันกลัวมากเลยเพื่อน เฮ้ยหน้ากากอะไรอะน่ากลัว น่ากลัวมันคือหน้ากากอะไรก็ไม่รู้ ถ้ามันเป็นสีรุ้งหน่อยมันจะสวยมากเลยนะ เฮ้ยนี่ศพใครอะแต่หวังว่าจะไม่ใช่เจคนะ ฉันก็จะเป็นเจคอะประตูต่อไปฉันขอไม่ไปแล้วกันนะเพื่อน ฉันกลัว ฉันกลัว เพื่อนอย่าเหยียบศพ อย่า เหยียบ เฮ้ยลงลงลง เดี๋ยวเพื่อน หนีลง หนีหนี ลงมันมา ฉันกลัวลุงเพื่อน เดินตามลูกศร นี่คือลูกศรอะไรอะ แต่ก็วิ่งวิ่งตามไปก่อนเถอะ เฮ้ยมันมีห้องด้วย จะเลือกอะไรดี นี่มีบันไดด้วยอะแต่ตรงนี้มันล็อก มันล็อกอะ เราออกไปกันไม่ได้ น่าจะต้องให้ลุงแบบว่าทำกุญแจตกอะ เดี๋ยวบ้านแล้วเราก็ไปแอบ ไม่ต้องสนใจแบตเหลือ 15% นะ ก็คือเราขอแอบดีกว่า ฉันก็แอบกินอมยิ้มรอ เยอะๆกลัว เพื่อนรักเราหายไปไหนเนี่ย ฉันว่าเขาน่าจะเลือกอีกทางนะ มันเริ่มน่ากลัวมากๆแล้วแหละ มันน่ากลัวน่ากลัว เรากลั มันแบบว่ามันจะมีอะไรไหมอ่ะ มันน่ากลัว ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย มัน น่ากลัว มากที่สุดในโลกอ่ะ มัน น่ากลัวไหมทุกคน ก็ต้องน่ากลัวสิ เราจะถามเพื่ออะไรเนี่ย รูกว้างขนาดนี้หวังว่าลุงจะไม่มา ตอนนี้กลัวอะไรไม่กลัวกลัวลุงมากที่สุด ลุง ลุงจะเห็นหนูไหมเนี่ย หนูกลัว ลุง ผมว่าจะไม่เห็นหนูนะเพราะว่าหนูเอา เสื้อกันหนาวที่หนูใส่อะมาคลุมหัว แล้วก็ หลบอยู่ในมุมลึกๆก็ น่ากลัว ผมว่าจะไม่มี ลุงไม่เห็นลุงไม่เห็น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 ใช่ไหม ต้องไม่เห็นนะ ไม่หนูเพราะว่าหนูไม่อยากให้เห็น หนูกลัว มันน่ากลัวนะ รอด การสิ้นสุดที่รอดชีวิตคุณซ่อนตัวจากลุงแล้วหลบหนีหลังจากเขาไม่สามารถหาคุณได้ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้มากๆเลยนะคะ และสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพูดเสียงจริงตามที่บอกนะ